แล้วก็จะมาดูนะครับว่าค่าตัวตั้งแต่ 10 ล้านขึ้นไปในกิจกรรมของการเดินทางของฮีโร่ใน rank Master จะมีใครที่ติด top ในเรื่องของการเร่งความเร็วและความเร็วการวิ่ง สวัสดีครับน้องๆ คลิปนี้เราก็จะมาจัดอันดับนักเตะในกิจกรรมของการเดินทางของฮีโร่นะครับ แล้วก็จะมาดูนะครับว่าค่าตัวตั้งแต่ 10 ล้านขึ้นไปในกิจกรรมของการเดินทางของฮีโร่ใน rank Master จะมีใครที่ติด top ในเรื่องของการเร่งความเร็วและความเร็วการวิ่ง ก็มีทั้งหมด 7 ตัวนะครับ เราไปเริ่มกันที่ตัวที่ 1 มิลิโต้นะครับ ตำแหน่ง ST OVR 109 สัญชาติอาร์เจนตินา มีค่าพลังการเร่งความเร็วพื้นฐานอยู่ที่ 129 ส่วนความเร็วการวิ่งพื้นฐานอยู่ที่ 123 skill boost กองหน้าตัวเป้า มีการเพิ่มแค่การเร่งความเร็วอย่างเดียวนะครับ ถ้าเราบวก skill boost level 20 มิลิโต้ก็จะมีการเร่งความเร็วอยู่ที่ 144 เลยนะครับ แล้วก็มาดูกันนะครับว่ามิลิโต้จะติดอันดับที่เท่าไหร่ในตำแหน่ง ST การเร่งความเร็วติดอันดับที่ 18 ส่วนความเร็วการวิ่งติดอันดับที่ 28 เลยนะครับ เท้าที่ถนัดซ้าย 4 ขวา 5 ค่าพลังงาน 9 หลอด skill move 4 ดาว ค่าตัวตอนนี้อยู่ที่ 20 ล้าน7แสนเลยนะครับ โอเคครับ เราไปดูตัวถัดไป ตัวที่ 2 โกเมส ตำแหน่ง ST OVR 108 สัญชาติเยอรมนี มีค่าพลังการเร่งความเร็วพื้นฐานอยู่ที่ 125 ส่วนความเร็วการวิ่งพื้นฐานอยู่ที่ 125 skill boost การยิงลูก มีการเพิ่มแค่ความเร็วการวิ่งอย่างเดียว ถ้าเราบวก skill boost level 20 โกเมสก็จะมีความเร็วการวิ่งอยู่ที่ 140 เลยนะครับ เราก็มาดูว่าโกเมสติดอันดับที่เท่าไหร่ในตำแหน่ง ST การเร่งความเร็วติดอันดับที่ 35 ส่วนความเร็วการวิ่งติดอันดับที่ 12 เลยนะครับ เท้าที่ถนัดซ้าย 5 ขวา 5 ค่าพลังงานให้มา 8 หลอด ส่วน skill move 4 ดาว ค่าตัวตอนนี้อยู่ที่ 15 ล้านเลยนะครับ โอเคครับ เราไปดูตัวถัดไป ตัวถัดไป ตัวที่ 3 โมเลนเอนเตสนะครับ OVR 107 สัญชาติสเปน มีค่าพลังการเร่งความเร็วพื้นฐานอยู่ที่ 126 ส่วนความเร็วการวิ่งอยู่ที่ 123 skill boost กองหน้าตัวต่ำ มีการเพิ่มแค่ความเร็วการวิ่งอย่างเดียว ถ้าเราบวก skill boost level 20 โมเลนเตสก็จะมีความเร็วการวิ่งอยู่ที่ 138 เลยนะครับ แล้วก็มาดูครับว่าโมเลนเตสจะติดอันดับที่เท่าไหร่ในตำแหน่ง ST การเร่งความเร็ว ติดอันดับที่ 34 ส่วนความเร็วการวิ่งติดอันดับที่ 14 เท้าที่ถนัดซ้าย 5 ขวา 5 พลังงาน 9 หลอด skill move 5 ดาว ค่าตัวตอนนี้อยู่ที่ 12 ล้าน8แสนเลยนะครับ โอเคครับ เราไปดูตัวถัดไปกันนะครับ ตัวที่ 4 ชิโนล่านะครับ ตำแหน่ง LM OVR 109 สัญชาติฝรั่งเศส มีค่าพลังการเร่งความเร็วพื้นฐานอยู่ที่ 146 ส่วนความเร็วการวิ่งพื้นฐานอยู่ที่ 139 skill boost โต้กลับ มีการเพิ่มแค่ความเร็วการวิ่งอย่างเดียว ถ้าเราบวก skill boost เลเวล 20 ชิโนล่าก็จะมีความเร็วการวิ่งอยู่ที่ 159 เลยนะครับ แล้วก็มาดูกันนะครับว่าชิโนล่าจะติดอันดับที่เท่าไหร่ในตำแหน่ง LM การเร่งความเร็วติดอันดับที่ 6 ส่วนความเร็วการวิ่งติดอันดับที่ 5 เลยนะครับ ก็ชิโนล่าร่างนี้ก็ถือว่าน่าใช้นะครับ ทั้งเรื่องการเร่งความเร็วและความเร็วการวิ่ง เท้าที่ถนัดก็ซ้าย 5 ขวา 5 พลังงาน 9 หลอด ส่วน skill move ให้มา 5 ดาวเลยนะครับ ค่าตัวตอนนี้อยู่ที่ 30 ล้าน7แสนเลยนะครับ ค่าตัวก็ถือว่าโหดอยู่เหมือนกันนะครับ โอเคครับ เราไปดูตัวถัดไป ตัวที่ 5 โจโค ตำแหน่ง LM OVR 108 สัญชาติอังกฤษ มีค่าพลังการเร่งความเร็วพื้นฐานอยู่ที่ 146 ส่วนความเร็วการวิ่งพื้นฐานอยู่ที่ 138 skill boost การเลี้ยงลูก มีการเพิ่มแค่ความเร็วการวิ่งอย่างเดียว ถ้าเราบวก skill boost เลเวล 20 โจโคก็จะมีความเร็วการวิ่งอยู่ที่ 158 เลยนะครับ เราไปดูกันนะครับว่าโจโคจะติดอันดับที่เท่าไหร่ในตำแหน่ง LM การเร่งความเร็วติดอันดับที่ 6 ส่วนความเร็วการวิ่งก็อันดับที่ 6 เหมือนกันนะครับสำหรับโจโคร่างนี้ก็ถือว่าน่าใช้นะครับ ทั้งเรื่องการเร่งความเร็วและความเร็วการวิ่ง เท้าที่ถนัดก็ซ้าย 5 ขวา 5 ค่าพลังงาน 9 หลอด skill move 4 ดาว ค่าตัวตอนนี้อยู่ที่ 19 ล้าน3แสนเลยนะครับ ก็ราคาถือว่าอยู่ในกลางๆนะครับ โอเคครับ เราไปดูตัวถัดไป ตัวที่ 6 โคเลอร์นะครับ ตำแหน่ง CB OVR 109 สัญชาติเยอรมนี มีค่าพลังการเร่งความเร็วพื้นฐานอยู่ที่ 105 ส่วนความเร็วการวิ่งพื้นฐานอยู่ที่ 112 skill boost การตั้งรับ มีการเพิ่มแค่ความเร็วการวิ่งอย่างเดียว ถ้าเราบวก skill boost เลเวล 20 โคเลอร์ก็จะมีความเร็วการวิ่งอยู่ที่ 27 เลยนะครับ เราก็มาดูกันนะครับว่าโคเลอร์ติดอันดับที่เท่าไหร่ในตำแหน่ง CB การเร่งความเร็วติดอันดับที่ 30 ส่วนความเร็วการวิ่งติดอันดับที่ 16 เลยนะครับ เท้าที่ถนัดซ้าย 3 ขวา 5 ค่าพลังงาน 9 หลอด skill move 2 ดาว ค่าตัวตอนนี้อยู่ที่ 27 ล้าน4แสนเลยนะครับ โอเคครับ เราไปดูตัวถัดไป ตัวที่ 7 คอร์โดบา ตำแหน่ง CB OVR 108 สัญชาติโคลอมเบีย มีค่าพลังการเร่งความเร็วพื้นฐานอยู่ที่ 126 ส่วนความเร็วการวิ่งพื้นฐานอยู่ที่ 122 skill boost การตั้งรับ มีการเพิ่มแค่ความเร็วการวิ่งอย่างเดียว ถ้าเราบวก skill boost เลเวล 20 คอร์โดบาก็จะมีความเร็วการวิ่งอยู่ที่ 137 เลยนะครับ แล้วก็มาดูกันนะครับว่าคอร์โดบาจะติดอันดับที่เท่าไหร่ในตำแหน่ง CB การเร่งความเร็วติดอันดับที่ 9 ส่วนความเร็วการวิ่งติดอันดับที่ 8 เลยนะครับ ก็คอร์โดบาร่างนี้ถือว่าน่าใช้นะครับในเรื่องการเร่งความเร็วและความเร็วการวิ่ง เป็นตัวที่น่าใช้นะครับสำหรับคนที่ชอบเรื่องการเร่งความเร็วและความเร็วการวิ่งนะครับ เท้าที่ถนัดก็ซ้าย 3 ขวา 5 พลังงาน 9 หลอด skill move 2 ดาว ค่าตัวตอนนี้อยู่ที่ 14 ล้าน5แสนเลยนะครับ ก็ตัวนี้ราคาถือว่าจับต้องได้เลยนะครับ ราคา 10 ล้านต้นๆนะครับ โอเคครับ คลิปการจัดอันดับนักเตะในกิจกรรมของการเดินทางของฮีโร่ rank Master ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าคลิปหน้าอยากให้ทำตำแหน่งไหนก็คอมเมนต์กันมาได้เลย ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม
But I will not get down, for you can't force me now.